ยะลามันต้องขึ้น
คือบ่ขึ้นเลย นี่เดี๋ยวนี้เห็นมั้ย
เออหนังเทิง
สวัสดีครับหยงกิมฟาร์เมอร์นี่ครับหยงกิมฟาร์เมอร์วันนี้รถไมคโครน้อยขนาดกลางมาทำงานอยู่หน้าบ้านครับ ของอบต รถของพวกสร้างเอสร้างเอ สร้างจ๋อครับ สร้างจ๋อ จกใกล้สิแล้วแล้วครับสามสิบกว่าเมตรนี่ครับ จกใกล้สิแล้วแล้ว จกใกล้สิแล้วแล้ว เบิ่งรถ มันเท่าไหร่นี่ สี่สี่หกสิบ สี่สี่หกสิบ ซื้อสร้างเอเนาะ สร้างเอเนาะบ่ฟ้องเนาะบ่ฟ้องเนาะ ฝากกันที่บ่ฟ้องได้บ่ฟ้องซ่องได้ เออตกลงบ่บ่ฟ้องเนาะ กำลังทำงานแมคโครหน่อยครับ ทำงานดีอยู่ รับจ้างทั่วไปราคาถือครับ เอาบ่แพงเอาเป็นกันเอง ที่บ้านขามเปี้ยนะครับ แถวบ้านเลขที่สามสิบหมู่สี่นี่แหละติดต่อได้ครับ โอ้บ่แพงเพิ่นสิลงบ่อพัก ลงบ่อพักสามโต ลงบ่อพักสามโตอยู่หน้าบ้านหยงกิมนี่แหละครับลงบ่อพักสามโต กับทอนี่สามสิบสามทอนครับ ที่บ่อพักน้ำครับบ่อพักน้ำเสีย สามโต โอ้เฮ็ดเป็นตาหน้าแน่เขาว่าสิแล้วมันนี่จักสิแล้วบ่แล้วเนาะครับเนาะ น่าจะแล้วอยู่แล้วครับ อยู่หน้าบ้านหยงกิมร้านหยงกิม เขาเจ้ามีเฮ็ดข้องให้ใหม่ อยู่หน้าร้านกาแฟพอดีเลยครับ อยู่หน้าร้านกาแฟ รถแมคโครทำงาน ครับ สวัสดีครับบ่ฟ้องนะครับบ่ฟ้องเนาะ ผมทายเอาบ่ฟ้องผมเนาะ ฟ้องหรือบ่ฟ้องเนาะครับเนาะสวัสดีครับนายกผมย่านฟ้องแล้วเอาโหบอกนะ <laughs> จะผิดกันมาฟ้องผมมีเงินล้านไหนได้ <laughs> บ่ฟ้องแล้วครับเนาะ สวัสดีครับนายกก็มาแล้วครับ นายกมาคุ้มข้านเสียงนายกองค์การบริหารส่วนตำบล อนันตชัยแสนทวีสุขครับ กับเลขาประหยัดหลุมทอง กับนายสร้างสมจิต ครับ เบิ่งเท่านี้เนาะครับเนาะขอขอบคุณหลายๆที่เขาเบิ่ง จะเริ่มกดได้กดแชร์กดติดตามให้แน่ครับหาคลิปดีๆให้เบิ่งขอบคุณครับ